อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมรังสรรค์ ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะฮะ ครับวันนี้ก็พอดีผมมาทำงานเช้านี้เนาะ ก่อนจะอ่าเริ่มทำงานนะครับ <coughs> พอดี อ่ามาเจอรถเทรลเลอร์นะครับลากหางสองคันนะฮะ ใส่ตู้ อ่า เขาเรียกอะไรตู้ยี่สิบใช่ไหม มาลูกหนึ่งนะครับ ก็ แกจะถอยเข้าช่องนี้นะฮะจะถอยเข้าช่องนี้ แล้วบังเอิญว่า อ่าตรงเนี้ยเป็นสมาคมอะไรสักอย่างนี่แหละเขามีงานบุญงานอะไรนะฮะ รถก็จะจอดเยอะหน่อย ซึ่งปกติเนี่ย รถตรงเนี้ยจะไม่ค่อยจอดเยอะขนาดนี้ถอยมันก็ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่นะครับถอยมันก็ถอยง่ายถอยแทงขวานะฮะ แต่ทีนี้ว่ารถมันเยอะไม่รู้ว่าองศาการถอยมันจะได้ไหมแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือหางมันเป็นหางสองคันเนาะที่เราเห็นเมื่อกี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันโชเฟอร์วิ่งเข้าไปข้างในมาดูกันว่าแกจะถอยลักษณะไหน เมื่อกี้มุมพับขวา อ่าหรือว่าแกจะไปกลับรถมามาถอยแทงซ้ายเข้าหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะฮะ ผมไม่ดูนะครับ ตรงช่องด้านหน้านี่นะครับที่ รถเทรลเลอร์จะถอยเข้าไปนะครับ ช่องด้านหน้าผมนี่แหละ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องถอยเอ่อจะต้องเบี่ยงหัวเบนหัวนะครับ ก็มาดูว่าจะเข้าลักษณะไหน กลับรถมาแล้วนะครับ มาดูสงสัยโชเฟอร์จะถอยแทงซ้ายแน่ๆเลย นะครับดูลักษณะแล้ว อ่า อ่ะ ตอนนี้ก็ ตั้งลำแล้วนะครับ แทงซ้ายนะ ดูดู แคบแคบ เอาใหม่เอาใหม่ ยืดใหม่นะครับยืดใหม่ โชเฟอร์ไม่มั่นใจ ยืดใหม่ก่อน ถอยแทงซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะจริงๆถ้าเกิดว่าพื้นที่จังหวะอ่าพื้นที่กวาดหัวมันได้จังหวะนะครับมันก็ถอยไม่ได้ยากอะไร ที่มันยากก็คือ มันถอยในที่แคบนะครับแทงซ้ายมันจะยากนะครับ แต่ถ้ากว้างๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากแทงขวานะครับก็ปกติ เนี่ยไปแล้วนะครับไปแล้ว นี่นี่จังหวะนี้ก็ค่อยๆคืนนะครับ คืนคืนดูแล้วคืนไม่ทันแน่เลย ไม่ทันไม่ทัน อ่า อ่า ไป ตอนนี้ท้ายเข้าแล้วนะครับ ท้ายเข้าแล้วเหลือบังคับหัวอย่างเดียวตอนนี้ ไป ตอนนี้รีบคืนเลยนะครับรีบคืนเลย อ่าถ้าไม่คืนก็เหยียดตรงใหม่ นะครับ โอเคเนี่ยถ้าเหยียดตรงใหม่มันจะง่ายแล้วทีเนี้ย อ่าไปค่อยๆเลี้ยงไป อันนี้เป็นฮีโน่เขาเรียกอะไรโปรเฟียหรือเปล่า นะครับ เป็นสองเพาแท้ ลำบากนะครับแล้วรถต้องสัญจรไปมา รถติดยาวนะฮะ ซอยซอยมันแคบ รถติดยาว เดินหน้าใหม่ ซ้ายเบียดตึก นะครับ คือถ้าถอยลักษณะเงี้ย เราเป็นคนขับแล้วนั่งอยู่ฝั่งขวานะฮะ เราพยายามเอาฝั่งขวาให้ชิดที่สุดนะครับฝั่งซ้ายก็ปลอดภัยแล้วเนาะ อันนี้คือคือถ้าผมขับผมจะใช้ใช้วิธีนี้นะครับคือเราไม่ต้องไปแบ่งข้างซ้ายข้างขวาให้มันเท่ากันนะครับตอนเราถอยเนี่ย อ่าเว้นแต่ว่าเขาต้องการให้เราถอย อ่าชิดซ้ายหรือชิดขวาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเขาไม่จำกัดนะครับเราก็พยายามเอาทางทางทางขวาที่เรามองเห็นเนี่ย เอา ให้ได้ชิดมากที่สุด นะครับแล้วทางซ้ายมันก็โล่งมันก็ห่างก็สบายแล้ว นะฮะ เนี่ยแต่อันเนี้ยลักษณะแกไปทางทางซ้ายเยอะทางขวาทางขวาห่าง ให้ดูทางซ้ายเหลือนิดเดียวเองมันไม่มีจังหวะเอี้ยวรถไม่มีจังหวะ บิดรถเลยนะครับ จะดันเข้าไปไม่ได้หรอกเนี่ย ต้องเดินหน้ามาใหม่คนโบกก็บอกให้เข้าเข้าเข้าอย่างเดียว <laughs> ไม่มองเลย เอาไป เข้าก็เข้าเอา กระจกมองข้างจะเข้ายังไงเอา อ๋อลืมไปท้ายมันไปสุด อ่าแค่ไอ้นี่นะครับหัวมันไม่ได้เข้าไปข้างใน นะเพราะว่ามีรถจอดขวางอยู่ข้างใน เออเอา ก็สรุปจอดท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าถอยได้เข้าถอยเข้าได้แค่นี้นะฮะ อ่ะนี่ก็ แค่พามาชมนะครับแกมาลงของที่นี่ประจำมีรถมาลงของที่นี่ประจำนะครับ